สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
สวัสดีเหล่าคนที่มีเพชรน้อยๆทุกคนด้วยนะครับการที่เรามีเพชรน้อยๆตอนที่จะใกล้ฉลองครบรอบ4ปีแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องเป็นความรู้สึกที่เหล่าคนที่มีเพชรเยอะๆเนี่ยไม่เข้าใจแน่นอนมันให้ความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่สามารถได้ของเล่นชิ้นใหม่ๆที่คนเขากำลังฮิตกันอยู่เนี่ยมาครอบครองได้บางคนที่มีเพชรแค่500 600เนี่ยแต่ก็ไปเสี่ยงสุ่ม EX ตัวใหม่จนต้องผิดหวังเพราะไม่ได้สิ่งที่หวังมาก็หลายคนแต่วันนี้ความผิดหวังนั้นจะต้องจบลงยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ลัทธิข้าม 4 ปีนะผมไปเลยครับทุกความผิดหวังจะหมดลงถ้าเราข้าม 4 ปีปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนที่มีเพชรน้อยๆเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยส่วนมากน่าจะโดนตู้ดักกันเยอะนะฮะก็ไปตู้ดักก่อนครบรอบ 4 ปีนะผมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นอีเวนต์นะผมไม่ค่อยได้ลงแรงแบบผมนะพวกคุณรู้สึกหรือยังครับว่าเราเนี่ยต่างจากคนที่มีเพชรเยอะๆยังไงแน่นอนครับคนที่มีเพชรเยอะๆเนี่ยเขาเนี่ยมีความอดทนที่สูงมากความขยันเนี่ยก็อาจจะมีมากกว่าพวกเรานะฮะแน่นอนว่าถ้าเราดวงดีจริงๆเนี่ยจำนวนเพชรเนี่ยอาจจะไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำนะฮะ แต่การที่มีเพชรพอการันตีเนี่ยมันย่อมอุ่นใจกว่าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะฮะวันนี้แหละจะเป็นวันที่พวกเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงนะผมบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะผมว่า1เดือนเนี่ยเรามีโอกาสได้เพชรประมาณ200เพชรนะและก็ครบรอบในแต่ละปีเนี่ยก็จะแจกเพชรขั้นต่ำเนี่ยประมาณ500เพชรนะผมใช่แล้วครับเป้าหมายของลัทธิข้าม4ปีก็คือ 4.5 ปียังไงล่ะแน่นอนว่าครบรอบ4ปีเนี่ยคงไม่พ้นไคโดใช่ไหมล่ะครับ บิ๊กมัมก็มาแล้วคิงก็มาแล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยว่า EX ครบรอบ 4.5 ปีเนี่ยจะเป็นใครคงเหลือแค่2ตัวเลือกแล้วนะฮะก็คือหนวดดำหรือไม่ก็ลูฟี่เกียร์5ไปเลยนะผมการที่ปล่อยให้คนที่มีเพชรเยอะๆกว่าเราเนี่ยหมดไปกับไคโดหมดไปกับตัวละครที่มาดักไปก่อนเนี่ย ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะฮะ ในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังใช้เพชรกันนั้นเนี่ยเราก็ต้องอดทนนะผมห้ามใช้แม้แต่5เพชรนะแม้จะมีตัวโหดๆขนาดไหนเนี่ยก็ต้องอดทนเข้าไว้นะฮะเพราะเพชรที่พวกเรามีเนี่ยมันไม่พอการันตีแน่นอนอยู่แล้วนะผมหากใครมีเพื่อนนะผมที่มีเพชรน้อยๆเนี่ยแล้วเพื่อนเนี่ยห้ามใจตัวเองไม่ได้นะผมจนกำลังจะไปสุ่มอยู่แล้วเนี่ยให้ดึงสติเพื่อนคนนั้นเอาไว้นะผม จงบอกเขานะให้เขาเนี่ยอดทนนะผมเป้าหมายของเราเนี่ยคือ 4.5 ปีเท่านั้นนะผมจะเดือนไหนๆที่มีตัวละครโหดๆมายังไงเนี่ยจงอดทนเข้าไว้นะผมแน่นอนว่าถ้าเป็นตัวละครที่เราชอบมากๆเนี่ยก็สามารถสุ่มได้เลยนะฮะ ระยะเวลา 5 เดือนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะทำได้นะผมเมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยทุกความพยายามที่เราอดทนมาเนี่ยมันจะสำเร็จนะฮะ เหล่าคนที่หมดเพชรไปกับการสุ่ม EX 4 ปีเนี่ยจะต้องอิจฉาเรานะผม เพราะเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยเพชรเราเนี่ยน่าจะมีมากพอที่จะสุ่มหรือการันตีแล้วนะ เราจะมองไปที่พวกเขานะ แล้วยิ้มให้พวกเขาหนึ่งทีนะผมจงยิ้มด้วยความภูมิใจนะผมในสิ่งที่พวกเราอดทนกันมานะ มันคือรางวัลของคนที่มีความอดทนนะผมเพราะ EX 4.5 ปีที่เราดองเพชรกันมานานเนี่ยมันอาจจะเป็นหนวดดำก็ได้นะผมอาจจะเป็นลูฟี่เกียร์5ก็ได้นะผมการอดทนไม่ใช้เพชรเลยเป็นเวลา5 เดือนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบทรมานมากๆนะผมเนี่ยเข้าใจความรู้สึกเหล่านั้นนะผม แต่ถ้าคุณอยากมี EX สักตัวเนี่ยผมอยากให้คุณลองอดทนดูนะผมเราจะช่วยกันนะผมดึงสติกันไว้นะ แล้วเมื่อถึงวันนั้นเนี่ยเราจะมาฉลองไปด้วยกันนะผมเพราะนี่คือลัทธิข้าม4 ปีนะฮะ คนที่อยากเข้าร่วมเนี่ยพิมพ์ใต้คลิปนี้เลยนะผมว่าเข้าร่วมนะผมแล้ววันไหนที่เรารู้สึกท้ออดทนไม่ไหวอยากจะสุ่มก่อน 4.5 ปีเหลือเกินเนี่ย ให้คุณย้อนมาดูคลิปนี้นะผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณมีเพื่อนมากมายขนาดไหนนะผมที่เขาเนี่ยอดทนนะผมพวกเขาเนี่ยพร้อมจะดองเพชรไปพร้อมกับคุณนะ ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีนะผมแล้วเจอกันนะผมตอนครบรอบ 4.5 ปีนะ